เริ่มต้นรายการแรกวันนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง เมษายนเลย วันนี้นะคะก็มีวันสำคัญหลายวันเลยค่ะ ทั้งเป็นวันมหาเจษฎาบดินทร์วันข้าราชการพลเรือน วันออมสินรวมไปถึงเป็นวันเลิกทาสด้วยนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นรายการค่ะ พาคุณผู้ชมไปกันก่อนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เขาได้จัดงานวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันมหาเจษฎาบดินทร์และวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โดยที่หอประชุมสงฆ์วัดพายัพนะคะ นายธงชัยลืออดุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ องค์กรภาคเอกชน และประชาชน ประกอบพิธีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้าค่ะ มีการจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองเครื่องสักการะ และอ่านประกาศถวายราชสดุดีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
จากนั้นนะคะได้ประกอบพิธีเนื่องในงานวันข้าราชการพลเรือน และอัญเชิญพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ่านให้ข้าราชการฟังเพื่อความเป็นสิริมงคล และน้อมนำไปปฏิบัติเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โอกาสนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้มอบเกียรติบัตรแก่ข้าราชการพลเรือนและลูกจ้างดีเด่นระดับจังหวัดที่ทางคณะกรรมการได้คัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีนี้ โดยมีการยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีของหน่วยงานที่มีผลงานและความประพฤติดีเด่นให้ปรากฏต่อไปค่ะ ไปกัน